flower Y Channel
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ flower Y นิยายวาย แอบใจหายอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เป็นตอนจบแล้วกับเรื่องบอสคร้าบใจผมสั่น กับตอนที่ สามสิบเก้า ตอน Happy Birthday My Wife ต้นหลิวพลาด เฮียหลิว กลับบ้านด่วนเลยนะ โมจะไม่ไหวแล้วนะ ใจเย็นๆโม ค่อยๆพูด ก็เฮียแม่ง อกหักอีกแล้วเนี่ย ร้องไห้ลั่นบ้านเลย โมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เออ เดี๋ยวชวนไอ้แดนกับไอ้วีไปช่วยอีกแรง มาเร็วๆเลยนะเฮีย คิดซะว่าสงสารโมเถอะ โมจะไม่ไหวแล้ว เอามันไม่ไหวแล้วเนี่ย เออเออ แค่นี้แหละ แต่อย่าลืมนะ ห้ามให้มันออกนอกบ้านเด็ดขาด พูดจบ ผมก็รีบส่งข้อความบอกเพื่อนรักของผมทั้งสองคน ก่อนที่ผมจะไปอาบน้ำแต่งตัว หนู จะไปไหนเหรอครับ ท่าทางรีบเชียว กลับบ้านครับ ไอ้โมโทรมาบอกว่าเฮียมันอกหักอีกแล้ว หนูก็ไม่รู้ว่ามันไปแอบมีแฟนอีกตั้งแต่ตอนไหน ให้พี่ไปส่งไหม ไม่เป็นไรครับ พี่ซันเคลียร์งานของพี่ซันไปเถอะ ไว้หนูจะรีบกลับมานะครับ ผมพูดพร้อมกับเดินไปจุ๊บแก้มพี่ซันสองที มีแฟนมันก็ดีแบบนี้นี่เองนะครับ รักพี่ซันนะครับ ทำแบบนี้ ระวังไม่ได้ออกนอกบ้านนะครับ ไว้ตอนเย็นค่อยกลับมาต่อก็แล้วกันเนาะ นะครับ ยัวเก่ง ตัวผมถูกดึงลงมา ให้มานั่งอยู่บนตักของคนที่กำลังนั่งอยู่ แล้วจมูกคม ก็ก้มลงมาฝั่งที่แก้มผมฟอดใหญ่ ต่อด้วยจูบฉบับแบบของพี่แก ใครจะขัดขืนไหว ก็คงต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามความต้องการของเขาแหละครับ แต่ก่อนที่ผมจะถลำลึกไปมากกว่านี้ มันก็มีเสียงหนึ่งผุดขึ้นมาในหัว ว่าไอ้โมรออยู่ ทำให้ผมต้องกลั้นใจผลักคนตรงหน้าออก ทั้งที่ใจยังนึกเสียดาย วันนี้เป็นวันหยุดแท้ๆเชียว ทำไมต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย หนูต้องไปแล้ว เดี๋ยวไอ้โมรอนานครับ แล้วไม่คิดจะรับผิดชอบพี่หน่อยเหรอ หนูเปล่าเป็นคนเริ่มสักหน่อย เริ่มเอง ก็ต้องช่วยตัวเองสิครับ ผมไปแล้ว รีบเดินออกมาสิครับรออะไร ขืนอยู่ต่อ มีหวังไม่ได้ไปไหนแน่ๆ เอออาไอ้ใจไม่รักดี ทำไมไม่จำสักที เออเดี๋ยวอย่าเจ็บ เจ็บมาก พอผมเข้าบ้านไป เสียงแรกที่ได้ยิน ผมถึงกับท้อขึ้นมาทันที แต่วันนี้ผมปฏิญาณตัวเองไว้แล้วว่า ผมจะไม่ชวนมันไปเมาอีกเด็ดขาด เฮีย มาสักที ปลอบเฮียแกหน่อย โมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว พี่แดนกับพี่วีก็หมดมุกแล้วเนี่ย เฮียแกก็ยังเลิกโวยวายอีก โมยังแอบกลัวอยู่ว่าข้างบ้านเขาจะโยนอะไรมาหรือเปล่า เสียงดังรบกวนเขาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย เฮีย มึงไปโดนสาวที่ไหนหักอกมาอีก คราวนี้เขาบอกเลิกด้วยเหตุผลอะไร เออ เขาบอกว่ากูดีเกินไป ไอ้หลิว ผู้หญิง เขาชอบคนเลวเหรอวะ โอ้ย มึงหยุดสะอื้นก่อนไหม สติมึงสติ ผู้หญิงเขาไม่ได้ชอบคนเลว แต่ผู้หญิงเขาชอบคนที่ดูปกป้อง ดูแลเขาได้ ดูสารรูปมึงสิ มึงดูได้ซะที่ไหน เดี๋ยว นี่มึงปลอบเฮียหรือมึงซ้ำเติมเฮียวะ เล่นเอาความจริงมาพูดแบบนี้ เฮียมันเสียใจแย่เลย วี มึงก็พูดเมื่อกี้ มันเจ็บกว่าที่กูพูดอีก อุ้ย กูขอโทษได้ไหมล่ะ ไม่ทันแล้วมั้ง ดูน้ำตามันไหลเป็นทางอยู่แล้วนั่น เฮีย เอาแบบนี้ไหม ถ้าคบผู้หญิงแล้วมันแย่นะ เฮียก็หันมาเป็นเมียแทนสิจะยากอะไร ไม่แน่นะ อาจจะไม่ต้องมานั่งเสียใจแบบนี้ก็ได้ เฮียโกมันฟังที่ไอ้แดนพูดแล้วก็หยุดคิดไปพักหนึ่ง จะดีเหรอวะแดน ไม่ลองก็ไม่รู้นะเฮีย ลองเป็นเมียดูก็ไม่ได้แย่นะ เชีย เฮียมันหยุดฟังไอ้แดนตาแป๋วเชียว มึงเคยเหรอวะแดน เปล่า เอา แล้วมันแนะนำกู มึงเนี่ย เอาเฮีย มึงก็ดูอย่างไอ้ควายน้อยมันสิ ได้ดิบได้ดีมีแฟนเป็นเศรษฐี แถมนะ ยังหวงมันอย่างกับจงอางหวงไข่ ลองดูก็ไม่เสียหาย ดีกว่ามึงมานั่งเสียใจแล้วก็ช้ำใจอีก แล้วมึงยอมเป็นผัวกูไหมล่ะ ยอมก็เชียร์แล้ว ผมแค่แนะนำเถอะ เอาแล้วไงครับ งานเข้าดินแดนแล้ว ไอเฮียโกหยุดร้อง แต่ดูท่า สงสัยจะเป็นไอแดนที่ร้องไห้แทนแล้วตอนนี้ เฮีย เฮียว่าไหม สองคนนี้เป็นแฟนกันนะ โมคงประสาทแดกตาย เรื่องของผู้ใหญ่เถอะ เด็กไม่เกี่ยว เฮีย โมโตแล้วเถอะ ไอ้หลิว แล้วผัวมึงไม่มาไงวะ เขาเคลียร์งานอยู่ กูก็เลยมาคนเดียว เฮียหลิว เฮียวีพูดว่าผัวนะเมื่อกี้ ยอมรับแล้วดีว่ามีผัวเป็นตัวเป็นตน หยุดพูดเลยเด็กแก่แดด ไปสั่งหมูกระทะ มาเลี้ยงต้อนรับว่าที่พี่เขยเลยไป ผมพูดพร้อมมองไปยังดินแดนที่โดนเฮียโก้ตามตื้ออยู่ ก็อดขำไม่ได้นะครับ หาเหาใส่หัวแท้ๆ ไอ้แดนเอ้ย เฮียเลี้ยงปะ จัดไป เชียโลกต้องจารึกเป็นวันสำคัญวันหนึ่งเลยล่ะ ไอ้ควายน้อยเลี้ยงหมูกระทะว่ะ ไอ้เชียวี เวอร์แล้วมึงอะ แค่กินหมูกระทะ ทำไมต้องจัดไฟในสวนสวยขนาดนี้ด้วยวะกูไม่เข้าใจเลย ผมถามออกมา เมื่อโดนไอ้โมใช้งาน ให้มาช่วยติดไฟประดับอยู่สวนหน้าบ้าน ก็เฮียบอกเองนี่ ว่าเป็นการเลี้ยงฉลองว่าที่พี่เขย โมก็ต้องจัดเต็มสักหน่อยสิ เดี๋ยวเสียชื่อโมรีหมด เต็มเกิน เต็มซะกูคิดว่าจะจัดเซอร์ไพรส์ใครอย่างนั้นแหละ เซอร์ไพรส์ใคร ไม่มี คิดมากปะ เสียงมึงสูงมากไอ้โม หรือ หรือว่าที่แฟนไอ้เฮียโก้มันบอกเลิก เป็นแผน ให้มันเสียใจเล่น แล้วก็มาเซอร์ไพรส์มันตอนเย็นอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย มึงคิดได้ยังไงเนี่ย ไปรีบติดไฟ กูจะได้กินหมูกระทะเร็วๆ วี มึงเห็นแกกินตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ก็ตอนกูหิวนี่แหละ พวกเราช่วยกันติดไฟประดับในสวน อย่างสวยงาม แค่นั่งกินหมูกระทะ พวกมันทำซะเวอร์วังเกิน แต่พอไอ้โมเปิดไฟแค่นั้นแหละครับ ผมถึงกับร้องว้าว เพราะมันสวยมากจริงๆ เห็นแบบนี้แล้ว คิดถึงพี่ซันเลยว่ะ โหโหโห ห่างกันไม่เท่าไหร่บ่นคิดถึงจะแล้ว เหม็นคนมีความรักว่ะ ไอ้แดน มึงก็รีบลงเอยกับเฮียมันซะสิ จะได้ไม่ต้องมานั่งอิจฉาคนอื่น ผมว่าให้ไอ้ผู้ชายตัวสูงที่มันกำลังก่อไฟอยู่ไม่ไกล ไอ้สัตว์หลิว หยุดพูดเลยนะมึงกูขอลุก ลุกสู้หรือเปล่ามึง ไอ้วี เฮียโก้มันเลิกคิดไปแล้ว มึงจะขุดขึ้นมาทำไมวะ มันเอาจริงขึ้นมา กูก็ซวยหรอก เฮียแดนคะ ไม่ลอง แล้วจะรู้ว่าซวยได้ยังไงคะ เฮียหนู อาจจะดีก็ได้ พอเลย เลิกหาเรื่องให้กูได้แล้ว ไปเอากระทะมาตั้ง กูก่อไฟติดแล้ว หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย พอไอแดนพูดจบเท่านั้นแหละครับ ไฟที่ถูกประดับไว้อย่างสวยงามก็ดับลง ไม่นานก็มีแสงเทียนกับเสียงร้องเพลงดังขึ้น Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แต่ที่แปลกไปกว่านั้น พี่ซันใส่สูทสีขาว เอวผูกด้วยโบสีแดง ถือเค้กร้องเพลงเดินมาทางผม วันเกิดใครวะ Happy birthday my wife วันเกิดใครวะ ผมหันกลับไปถามดินแดน เพื่อความแน่ใจ แต่ถ้าพี่ซันพูดว่า my wife ต้องหมายถึงผมแน่ๆ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ไอ้แดนไม่ยอมตอบผมครับ แต่แม่งมันถามผมกลับ กวนตีนชิบหาย สิบห้าพฤศจิกาไง แล้วมึงคิดว่ามันเกิดใคร เชีย วันเกิดกูนี่หว่า นี่คือพวกมึงให้กูมาจัดไฟเพื่อเซอร์ไพรส์ตัวเองเหรอวะ ถูก ผมอึ้งไปอยู่พักหนึ่ง แม่งคิดจะเซอร์ไพรส์ผม แต่ดันให้ผมมาตกแต่งเองทั้งหมด รักผมจริงๆ ทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ย อธิษฐาน แล้วเป่าเค้กได้หรือยังครับ คุณเจ้าของวันเกิด คนที่ถือเค้กอยู่พูดขึ้น พร้อมส่งยิ้มมาให้ผม แอบเขินอยู่เหมือนกันนะครับ ที่วันเกิดปีนี้ มีสามีถือเค้กให้ ถ้าจะขอให้โลกสงบสุข มันก็จะนางเอกเกินไป ขอให้ผัวรักผัวหลงก็แล้วกัน จะได้สุขใจไปทั้งชีวิต หลิว ขออะไร ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวนะมึง บอกมึงได้ที่ไหนละวี เดี๋ยวมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ มึงจริงจังขนาดนั้นเชียว มึงนั่นแหละแดน อยากรู้จริงรู้จังอะไรขนาดนั้นเชียว ไม่ได้อยากรู้ กินหมูกระทะดีกว่า ดินแดนและคนอื่นๆเดินหนีไปตั้งเตาหมูกระทะ โดยทิ้งให้ผมอยู่กับพี่ซันเพียงสองคน รู้งานกันเหลือเกินพวกมันนี่ พี่ซันครับ ร่วมมือกับพวกนั้นวางแผนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ตอนแรก พี่ก็ไม่เชื่อคุณโก้หรอกนะ ว่าหนูจำวันเกิดตัวเองไม่ได้ พี่ถามได้ไหม ทำไมหนูจำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจำไม่ได้นะครับ หนูจำได้ ว่าหนูเกิดวันที่เท่าไหร่ แต่พอมาถึงจริงๆแล้ว เราก็ใช้ชีวิตไปเหมือนวันปกติ มันก็เลยกลายเป็นว่าลืมไป ว่ามันนี้เป็นวันเกิดก็แค่นั้น ไม่เป็นไรครับ ตั้งแต่นี้ต่อไป พี่จะช่วยหนูจำเอง แล้ววันเกิดหนู แล้วของขวัญล่ะครับ มาวันเกิดเขาจะมามือเปล่าไม่ได้นะครับคุณอาทิตย์ นี่ไงครับ ของขวัญ แต่รอแกะที่บ้านดีกว่า พี่ซันอ้าแขนออกทำให้เห็นโบสีแดงที่ผูกอยู่เอวของพี่แกชัดเจน แน่ใจแล้วล่ะครับ ว่าจะเอาตัวเองมาเป็นของขวัญ แน่ซะยิ่งกว่าแน่ครับ งั้น ขอเช็คคุณภาพภายนอกก่อนแล้วกัน ว่าของขวัญชิ้นนี้ จะโอเคหรือเปล่า พี่ซันยิ้มให้ผมอย่างพอใจ ก่อนที่ปากผมจะประกบลงไปที่ปากนา เลียเล็มตามริมฝีปาก เพื่อฉกชิมความหอมหวาน ก่อนที่คนถูกกระทำจะสมยอมให้ผมได้เข้าไปสำรวจในโพรงปากอุ่น โดยหัวผมถูกประคองไว้ด้วยมือหนา ให้เอียงปรับองศารับรสจูบอันหอมหวานได้ถนัด <coughs> หมูกระทะ ตั้งเสร็จแล้ว เฮียโก้ให้กูมาตาม คือ มึงจะเสร็จก่อนแล้วค่อยตามไป ก็ได้ เนาะ นาวีพูดจบ มันก็เดินจากไป ผมได้แต่กล่นด่ามันในใจ ไอตัวขัดจังหวะ คุณภาพ ใช้ได้ไหมครับ อืม คุณภาพแบบนี้ อยากให้ถึงตอนแกะจะแย่แล้วล่ะครับ พูดแบบนี้ พี่พากลับบ้านเลยดีไหม หนูอยากกลับจะแย่ แต่ขอไปกินหมูกระทะก่อนได้ไหมครับ สุดท้ายแล้ว หมูกระทะก็น่ากินกว่าพี่สินะ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนะคะคุณสามี พี่ซันยื่นมือมากุมมือผมไว้ แล้วเดินไปพร้อมกัน ที่จริงนะ คนเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย แค่มีเงินเต็มกระเป๋า กับใครคนหนึ่งที่รักเราจริงๆ ก็แค่นั้น ผมหันไปมองคนข้างๆอีกครั้ง ไม่คิดไม่ฝันเลยว่า จากบอส ที่ทำให้ใจผมสั่นในวันนั้น จะกลายมาเป็นคนสำคัญของผมในวันนี้ อนาคตจะเป็นยังไง ผมไม่อาจจะรู้ได้ แต่ขอแค่วันนี้ ผมมีเขาเดินข้างๆกันไปแบบนี้ ก็พอแล้ว ในที่สุด ก็ส่งลูกเรามาถึงปลายทางสักทีนะคะ แต่ เรื่องนี้มีตอนพิเศษนะคะทุกคน ถ้าใครอยากจะซึมซับบรรยากาศงานแต่ง หรือการแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวนี่ ต้องไปอ่านกันเลย เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง แต่ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนิยายเรื่องใหม่สนุกๆที่เราจะนำมาอ่านให้ฟังกัน เจอกันใหม่คลิปหน้ากับนิยายเรื่องใหม่ ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ